ห้าสัญญาณที่จะบอกว่านักกีฬาคนใด มีวุฒิภาวะ วุฒิภาวะหมายความว่านักกีฬาคนนั้นน่ะรู้จักยับยั้งชั่งใจ สามารถควบคุมจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ อะไรก็ตามที่เราจัดการควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เนี่ย มันจะเป็นการที่ส่อหรือสื่อถึงพฤติกรรมที่เราแสดงออกมานั่นเอง เรามาดูว่า ห้า สัญญาณมีอะไรบ้าง อันแรกคือนักกีฬาที่มีวุฒิภาวะ เขาจะรู้จัก ให้อภัยตัวเองมากขึ้น และเราจะรู้สึกปล่อยวาง นี่คือสัญญาณที่หนึ่ง สัญญาณที่สอง การที่เป็นนักกีฬาที่มีวุฒิภาวะคือจะเคารพ ตัวเอง เคารพความแตกต่างของผู้อื่นด้วย สิ่งเหล่านี้นั่นหมายความว่าเราก็คือการควบคุมตัวเอง ยับยั้งชั่งใจตัวเอง จัดการอารมณ์ตัวเองได้ดี เขาก็มีวุฒิภาวะที่ดี อันที่สาม สิ่งที่เขายอมรับ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองได้รับ หรือผลของการกระทำพ่ายแพ้ ก็ยอมรับว่าพ่ายแพ้ และจะทำยังไงต่อ ผิดหวัง ก็ยอมรับว่าผิดหวัง และจะทำยังไงต่อให้มันดีขึ้น นี่คือสัญญาณอันที่สาม สัญญาณที่สี่คือ นักกีฬาคนนั้นเนี่ยเขาจะไม่ตัดสินอะไรใคร เพราะเขาเป็นนักกีฬาไม่ใช่ผู้พิพากษา ที่จะบอกว่าคนนั้นถูกหรือผิดนั่นเอง อันนี้คือสิ่งสำคัญมาก และสัญญาณที่ห้า อันนี้สำคัญก็คือ นักกีฬาคนนี้เขาจะไม่เสียเวลาไปหงุดหงิดหรืออารมณ์เสียหรือทะเลาะอะไรที่มันไร้สาระ เพราะเขาจะเอาเวลาตรงนั้นไปพัฒนาตัวเอง ไปฝึกซ้อม และ ทำอะไรให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่า ห้า สัญญาณนี้จะบ่งบอกว่านักกีฬา ยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ จัดการอารมณ์ตัวเองได้ และเขาจะเป็นต้นแบบของผู้มีวุฒิภาวะที่ดีนั่นเอง ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกัน